มีความสงสัย
หมดความสงสัย
ในรายการ
ต้องสงสัย
เรื่องต้องสงสัยในวันนี้ พอเราพูดถึงคำว่าสังคมมนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมนะครับแต่พระพุทธเจ้าท่านตรัสเรื่องว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน มันดูย้อนแย้งเหมือนกันนะครับเพราะว่า ในเมื่อถ้าเราอยู่คนเดียวผมก็ยังนึกไม่ออกเวลา เราใช้ชีวิตดำเนินชีวิตเราก็ต้องมีสังคมเหมือนเรารู้จักกันอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
คือผม นึกถึงคนทำงานค้าขายคนทำธุรกิจก็ต้องมี connection มีอะไรต่างๆทีนี้การที่มี connection มีเพื่อนฝูงเหล่านี้เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่เหรอครับ
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเนี่ยเดี๋ยวจะอธิบายว่าความหมายคืออะไรนะครับแต่เราดูคำว่าสังคมก่อน สังคมเนี่ยถ้าแค่คนเดียวเนี่ยไม่เรียกว่าสังคมแน่นอน ถ้าคนเดียวนี่คือสันโดษ
สันโดษ
ใช่ไหมครับยังไม่เป็นสังคมแต่ถ้าสมมติมีคนที่สองมานั่นน่ะคือสังคมละ
เริ่มเป็นสังคมละ
สังคมที่น้อยมากพอคนที่สามคนที่สี่พอรวมกลุ่มกันปุ๊บนั่นน่ะคือสังคมละ มนุษย์เป็นสัตว์สังคมเพราะว่าเราต้องอยู่อาศัยพึ่งพาซึ่งกันและกัน ตัวเราคนเดียวนั้นอาจจะไม่สามารถทำอะไรได้ทุกอย่าง จึงต้องมีคนที่มีความถนัดมาคอยช่วยเหลือหรืออะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมครับถ้าสมมติเราทำคนเดียวได้ทั้งหมดก็ต้องเป็นอัจฉริยะละ คราวนี้ เราก็ต้องดูว่าในความที่มนุษย์เป็นสัตว์สังคมนั้นน่ะเราต้องอยู่ร่วมกับสังคมให้ได้ด้วย แล้วเราควรจะอยู่กับสังคมแบบไหน ตาลคิดว่าสังคมที่ในโลกเนี่ยมันมีสังคมประเภทไหนบ้างครับ
คือบางทีสังคมที่ดีก็คอยตักเตือนว่ากล่าวเวลาเราทำไม่ดีครับสังคมที่จะพูดว่าเทาๆแล้วกัน
อืม
ก็เราทำผิดก็ไม่เป็นไรหรอกเอ้ยช่างมันเอ้ย ปล่อยผ่านไปเถอะ
ครับ
บางทีเราก็เอ๊ะเหมือนกัน ว่าจริงๆแล้วเราควรจะอยู่ รูปแบบไหนในสังคมกันแน่
โอเคถ้าสมมุติว่ามีสังคมที่แบบว่าดีๆก็คืออาจจะเป็นสังคมสีขาวแล้วก็กลางๆก็คือสังคมสีเทาแล้วก็มีสังคมที่มืดเลยสังคมสีดำ
สีดำไปเลยครับ
เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นคำที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าให้คบบัณฑิต คำว่าบัณฑิตเนี่ยแน่นอนคือไม่เทาและไม่ดำแน่นอน
ใช่ครับ
ต้องเป็นสีขาวแน่นอนเป็นสังคมที่ดีสังคมที่คุณภาพแน่นอนเพราะถ้าเราเลือกคบบัณฑิตบัณฑิตย่อมพาเราไปหาผล
หาผ
แล้วผลนั้นต้องเป็นผลที่ดีแน่นอน
ลที่ดี
บัณฑิตก็คือผู้ที่รู้รู้อะไรบ้างรู้ ไม่ใช่บัณฑิตแบบว่าจบปริญญาแล้วจะเป็นบัณฑิตนะฮะอันนั้นคือ
ไม่ใช่นะ
บัณฑิตตามคนที่เราเข้าใจแต่บัณฑิตนี่คือเป็นผู้รู้จริงๆรู้ผิดชอบชั่วดีรู้ว่าอะไรถูกรู้ว่าอะไรผิด
อะไรควรไม่ควร
ใช่ครับ
ใกล้ไกลกับมัน
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติเราเลือกสังคมที่ดีเราเลือกสังคมที่มีผู้รู้หรือผู้เป็นบัณฑิตแน่นอนนั่นแหละกัลยาณมิตรที่จะพาเราให้ประสบความสำเร็จในเรื่องใดๆก็ตามที่เราต้องการนะ
เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะ แยกแยะแล้วแสวงหากัลยาณมิตรเพื่อจะทำให้ตัวเราเหมือนนึกผมถึงนึกถึงบัวสี่เหล่า
ครับผม
คำนี้จะเกี่ยวกับเรื่องการเลือกของ กัลยาณมิตรหรือเพื่อนฝูงไหมครับ
เกี่ยวครับ ถ้าสมมุติว่าเปรียบเทียบเป็นบัวสี่เหล่าแล้วกันนะฮะมีแต่ละประเภทเนี่ยก็อาจจะ คุยกันไม่เข้าใจในเรื่องเดียวกันสมมุติเรายกตัวอย่างนี้มาแต่เขาเข้าไม่ถึงมันจะเป็นการคุยกันลำบากแต่ถ้าสมมุติว่าเราเลือกคุยในเลเวลเดียวกันก็อาจจะชักจูงกันง่ายในทางที่ดีคราวนี้บัวยังมีสี่เหล่าใช่ไหมฮะถ้าสมมุติว่าเลเวลที่สูงสามารถชักจูงเลเวลล่างสุดได้ไหม
ผมว่าดูจะอยู่ด้วยกันไม่ได้ด้วยซ้ำนะ
แต่ก็อย่างพระพุทธเจ้าท่านถึงตรัสไว้ว่ามีตั้งสี่เหล่าแต่ท่านก็เมตตากับทุกเหล่าใช่ไหมฮะดังนั้นก็ต้องอยู่ที่ว่าเราจะเลือก คบนั่นคือสิทธิ์ของเรานั่นคือสิทธิ์ที่อยู่ในสังคมนั่นเอง
นี่ก็เลยเป็นคำว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเพื่อเราต้องเลือกตัดสินใจถูกไหมครับก่อนที่เราจะไปหาในสังคมนั้นๆเพราะเราไม่รู้ว่า
ครับผม
สังคมที่เราอยู่เนี่ยจะพาเราไป แบบไหนรูปแบบไหน
ครับผม
ก็กลับไปที่บัวสี่เหล่า
ใช่ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนก็คือเราต้องรับผิดชอบในทุกการกระทำของเราเองนั่นแหละฮะ
พอการเลือกเพื่อน ผมนึกถึงคนเราทุกคนต้องมีวัยเด็กใช่ไหมครับบางทีเราไม่รู้หรอกว่าใครเป็นเพื่อนดีไม่ดีแต่บางทีผมนึกถึงพ่อแม่
ครับผม อืม
ญาติผู้ใหญ่จะพูดว่าเอ้ยคบเพื่อนให้มันดีๆหน่อยเราเป็นเด็กอะเราบางทีเราก็ไม่รู้จักการแยกแยะที่ดี
อืม
มันก็ต้องเกิดจากสภาพแวดล้อมหรือสถาบันที่เราอยู่รวมถึงครอบครัวที่เรามีซึ่งผมนึกถึงครอบครัวบางคนที่มาจากสลัมอย่างเงี้ย
ครับผม
ผมก็ถือว่าเคยคุยกับครูที่สอนอยู่ในย่านที่เรียกว่ามีเด็กไม่ดีเยอะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขามาจากสลัมอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็เคยถามเขาว่าแล้วตรงเนี้ย เด็กเหล่านี้สัก100 คนเนี้ยมีโอกาสไหมครับที่จะมีคนดีๆเหล่านั้นเขาบอกว่ามีนะแต่มันก็น้อยอ่ะเพราะด้วยสภาพ
อืม
ที่เขาด้อยโอกาสครอบครัว
ครับผม
รวมถึงสภาพแวดล้อมที่เขาอยู่เนี่ยมันทำให้หล่อหลอมให้เด็กเหล่านั้นต้องดิ้นรนลักขโมยเล็กลักขโมยน้อยเพราะว่าเขาไม่มีอันจะกินหรือว่ามีน้อย
อืม
สังคมที่เขาอยู่พูดวาจาคำพูดอาจจะดูแบบ หยาบคายกว่ากับผู้ดีสังคมที่มีตังมีโอกาสมากกว่า
อืม ครับผม
คำถามคือ เด็กเหล่านี้ มีโอกาสเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นได้ไหม
ชายไทยคอฟฟี่ กาแฟดีเพื่อสิ่งแวดล้อม
อืม เป็นคำถามที่ <coughs> คำถามที่ดีแล้วก็ทำให้เราลองคิดในมุมกลับกันบ้างเมื่อกี้บอกว่าเด็กที่เกิดในที่ไม่ดีนะฮะโดยเฉลี่ยอาจจะมีจำนวนไม่ดีเยอะแต่มีสักหนึ่งคนเนี่ยผุดขึ้นมามันก็ย้อนกลับไปตรงบัวสี่เหล่านั่นแหละ บัวก็มาจากดินเหมือนกันทั้งหมดใช่ไหมครับบัวทุกกอมาจากดินเหมือนกันหมดแต่อยู่ที่ว่ากอไหนจะผุดขึ้นพ้นน้ำ คราวนี้ในทางกลับกันล่ะถ้าสมมุติว่าคนที่อยู่ในครอบครัวที่ดีเลย แต่ประพฤติตัวไม่ดีก็มีอีกเหมือนกัน
ก็มีใช่ครับ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคือจริงๆแล้วเนี่ย มันก็อยู่ที่ ถ้าพูดให้ในแง่ที่แบบว่าเสมอภาคเท่าเทียมกันหมดเนี่ยแหละทุกคนก็เหมือนกับว่าสังคมก็เหมือนกับพื้นดินนั่นแหละ แล้วคนแต่ละคนก็คือเปรียบเทียบเหมือนกอบัวต่างๆอยู่ที่ว่ากอบัวนั้นจะโผล่ขึ้นมาพ้นน้ำเมื่อไหร่แค่นั้นเอง
ครับ
แล้วอยู่ที่ว่าเมื่อกอบัวนั้นโผล่ขึ้นมาพ้นน้ำแล้วบัวที่พ้นน้ำแล้วเนี่ยจะสามารถฉุดบัวอื่นที่อยู่ข้างล่างให้พ้นตามได้หรือเปล่า
จริงๆการเลือกกัลยาณมิตรหรือเพื่อนที่ดีมันก็จะฉุดกันขึ้นมาถูกไหมครับไม่ว่าสภาพแวดล้อมจะบอกว่าคนจนคนรวยเนี่ยแน่นอนสภาพแวดล้อมการอยู่ความคิดความอ่านย่อมแตกต่างกันแต่คนจนกว่าถ้ามีความเพียรเนี่ยบางทีก็สามารถที่จะเป็นบัวที่พ้นน้ำขึ้นมาได้
ครับผม ใช่ครับ
แม้กระทั่งคนรวยที่สุขสบายแล้วแต่ถ้าเผลอพลาดพลั้งประมาท ก็มีโอกาสที่จะ
จมลงไปใน
จมลงไป
โคลนตมเช่นกัน
คนตนเช่นกัน
ครับผม
เพราะฉะนั้นตนเป็นที่พึ่งแห่งตนตามที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสเอาไว้
ครับผม
กับสถานการณ์ตอนนี้ครับที่ มีคำว่า social distancing ซึ่งทุกคนได้กลับมาอยู่กับหน่วยเล็กๆที่สุดรวมถึงตัวเราเองเนี่ย บางทีทำให้เราต้องกลับมาตระหนักถึงตัวเองมากขึ้นใช่ไหมครับว่าเวลาเราออกไปทำงานพบปะผู้คนใช้เวลากับคนในสังคมแม้กระทั่งครอบครัวเราแทบไม่ค่อยมีเวลาโดยเฉพาะคนที่อยู่ในเมืองเนี่ย
อืม
แทบไม่มีเวลา ได้สำรวจตัวเองหรือเรียกว่าสันโดษ
ครับผม
คือ คำกล่าวเนี่ยครับพี่ชี่ มันถามได้หลายคำถามมากเลยนะแต่ที่เป็นประโยชน์สูงสุดจริงๆที่ตามที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสเนี่ย
อืม
คืออะไรกันแน่ครับ
ครับผมก็ถือว่าเป็น โชคดีในวิกฤตที่ทุกคนต้องโดนกักตัวอยู่บ้านไม่ออกไปทำงานไม่ออกไปเพื่อช่วยชาติเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าการที่เราออกไปนั้นอาจจะเป็นพาหะก็ได้หรืออาจจะไปรับเชื้อมาสร้างความวุ่นวายให้กับคนอื่นอีกหรือเปล่า
ไม่ได้เป็นการช่วยอะไรเลยเป็นภาระสังคมด้วย
ใช่ครับ
แต่การทำแบบนี้คือการช่วยตัวเองช่วยคนรอบข้างช่วยคนในสังคมและช่วยประเทศชาติ
ใช่ครับนั่นแหละ ย้อนกลับมาตรงที่ว่ามันเป็นการฝึกคำว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนอย่างแท้จริง เราพึ่งอะไรบ้างจากที่แต่ก่อนเวลาของเราต้องออกไป หายไปกับเรื่องที่มันเป็นวงจรที่แบบว่าเราไม่เคยหลุดออกมาได้ คราวนี้ทุกอย่างมันเริ่มบีบบีบบีบให้เราอยู่กับที่แคบๆการอยู่ในที่แคบๆนั้นบางคนถ้าไม่ได้ฝึกจิตมาก็อาจจะมีความ หงุดหงิดคุ้มคลั่งทำไมฉันต้อง
ฟุ้งซ่านอะไรอย่างงี้
ใช่ฉันไม่ต้องมาอยู่ตรงนี้ออกไปไหนตามใจชอบไม่ได้ ลดเวลาการออกนอกบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่
เสรีภาพหายไป
ถ้าเรามองดูนั่นน่ะคือการฝึกตนเป็นที่พึ่งแห่งตนคือการฝึกจิตของเราให้เข้มแข็งขึ้นฝึกจิตของเราให้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยท้ายสุดถ้าเราไม่มีสิ่งที่มันหลอกล่อเราอยู่ทุกวันนี้ที่เกินปัจจัยสี่ เราจะยังอยู่ได้ไหม ตอนนี้ทุกคนก็เหมือนโดนบีบให้อยู่แค่ว่ามีข้าวกินมียารักษาโรคอะไรที่เป็นของฟุ่มเฟือยนั้นอาจจะไม่จำเป็นละ
ที่อยู่อาศัยอะไรพอประมาณไม่อะไรที่เป็นของส่วนเกินเนี่ยเราต้องมองรอบตัวในตู้เสื้อผ้าเอา กระเป๋าแบรนด์เนมรองเท้ามาเรียงดูซิว่าจริงๆแล้วเรา นึกออกเลยผมนึกถึงตัวผมด้วยเหมือนกันว่าจริงๆวันหนึ่งเราก็ใส่ได้แค่คู่เดียว
ครับผม ใช่ครับ
ใช่ไหมครับเสื้อผ้ากางเกงเราก็ใส่แค่ตัวเดียวแล้วเรามีโอ้เยอะกองเอาไว้เนี่ยเพื่ออะไร
อืม
นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่นึกขึ้นได้ว่าทำให้เราควรจะสำรวจตัวเอง
ครับผม
อย่างสันโดษจริงๆ
ใช่ซึ่งพึ่ง ที่พึ่งแห่งตนเราจะให้คนอื่นมาพิจารณาตัวเราได้ดีเท่าตัวเราก็ไม่มีเรานั่นแหละต้องพิจารณาตัวเราเองว่าเป็นการทบทวนได้ว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก่อนหน้าที่จะเกิดวิกฤตนี้เราเสียเวลาไปกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องกี่เรื่องแล้ว
ทางโลก
ใช่แล้วถ้าเราพ้นวิกฤตนี้ไปแล้วเวลาตรงนี้เนี่ย ถ้าเราได้ออกไปอีกมีชีวิตเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งเราจะใช้เวลาที่เหลือให้คุ้มค่าหรือเปล่า นี่คือการพิจารณาตนเป็นที่พึ่งแห่งตนที่ดีที่สุดครับ
จริงๆเวลาสั้นมากนะครับในขณะที่ทางโลกเนี่ยพยายามเร่งให้เราทำมาหากินเก็บเงินเก็บทองสร้างความมั่นคงมั่งคั่ง แต่จริงๆแล้วผมว่ามันคือส่วนเกินนะ
ใช่ครับ
ช่วงเวลาสถานการณ์แบบนี้ที่เราควรที่จะทบทวนตัวเราทุกคนว่าอะไรคือความสำคัญ ต่อการดำรงชีวิตรวมถึงจิตที่เราต้องขัดเกลา
ครับผม
เพื่อไปสู่บั้นปลายของชีวิตเพราะทุกคนเราก็ต้องมีเกิดแก่เจ็บแล้วก็
ตายแน่นอน
ตาย
วิกฤตนี้อาจจะทำให้คนเราเข้าถึงแก่นแท้ของชีวิตได้ง่ายขึ้นครับจากคนที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนก็อาจจะเริ่มโดยการที่ว่าไม่รู้ตัวเข้าถึงแบบไม่รู้ตัวจากเหตุการณ์ที่ทุกคนโดนบีบให้อยู่กับบ้าน
งั้นสถานการณ์นี้ผมว่าน่าจะเปลี่ยนเราหลายๆคนและอยากให้เป็นทุกคนไปในทางที่ดีและที่สำคัญต้องพัฒนาจิตใจ
ครับผม
ตนจะพึ่งตนได้ ต้องเตือนตนได้ ด้วยจิตแห่งตน